ว้าวเฮงเฮงรวยรวย ว้าว ว้าว สินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สุขสันต์วันตรุษจีนครับ
เตยซาร่าโพสต์เศร้าเลิกกันแล้วหลังคบกันมากว่า 14 ปี อินดี้อินดีรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 โรแจ้งความถูกข่มขู่หลังปฏิเสธไม่รับงานกินข้าว ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับอยู่กับอูและน้องเอมเช่นเคยนะฮะวันนี้วันจ่ายนะ
ถูกต้องนะคะมาตามข่าวในวงการบันเทิงสักหน่อยละกันเรียกว่าเป็นข่าวที่ช็อกเหมือนกันนะแฟนคลับช็อกทางเราเองก็ช็อกนะคะเมื่อพี่ซาร่าแล้วก็พี่เต้ยเนี่ยก็เหมือนกับเลิกรากันนะคะโดยที่พี่เต้ยเนี่ยประกาศผ่านทาง
ฮะ ครับ
IG Story นะคะตอนแรกก็เปิดเลื่อนนี่แหละเราก็เล่นเพราะว่าเราก็ follow พี่เต้ยเหมือนกันอะไรเงี้ย
วันนี้เป็นภาพในวันที่เขาขอแต่งงานกันเมื่อประมาณสัก
ใช่
2-3 ปีที่แล้วปะ
เกือบสี่ละประมาณใช่ปลายปีประมาณปลายปี60นะคะเมื่อพี่เต้ยก็โพสต์ผ่าน
เกือบ4 แล้วเหรอ ครับ
IG Story ว่าคือ <laughs> เราเองก็กดใช่ไหมกดเลื่อนผ่านแล้วก็ชะงักเลยเหมือนกันนะ
กดเลื่อนผ่านแล้วเราต้องกดย้อนกลับมาดูอีกทีว่าตาฝาดหรือเปล่า
ใช่กดย้อนไปก็คืออันนี้นั่นเองนะคะบอกว่าปีที่แล้วเวลานี้พ่อป่วยเป็นมะเร็งปีนี้เวลานี้แฟนบอกเลิก
โอ้โห
ทำเอาทุกคนแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะคะคือคู่เนี้ยเขาคบหาดูใจกันมา14ปีพี่อุ๋ยคือดูตั้งแต่พี่ซาร่าออกมาจากบ้าน AF3 เนาะตอนนั้นอะพี่ซาร่าคบคนเดียวเลยนะ
ครับ
ยาวมา 14 ปีนะคะแล้วอย่างที่บอกว่าก็ขอแต่งงานกันไปนะคะทั้งคู่ก็สัมภาษณ์ตลอดเลยว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานแต่ก็เก็บเงินสร้างอนาคตด้วยกันนั่นเองพอพี่เต้ยโพสต์เสร็จ พี่ซาร่าก็เลยออกมาโพสต์ IG Story ของตัวเองเหมือนกันบอกว่าโลกนี้ดีไม่ดีอยู่ที่มุมมองอันนี้เราไปตีความกันเอาเองว่าแปลว่าอะไรเนาะซึ่งหลังจากนั้นพี่ซาร่าก็ได้โพสต์ข้อความที่เราเห็นเนี่ยก็พี่เต้ยคงเห็นข้อความก็เลยโพสต์อีกเหมือนกันเพลงไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียวของ
ฮะ
D2B ลงใน IG Story ของตัวเองนะคะพร้อมแคปชั่นว่าความรู้สึกตอนนี้ #เต้นไม่ออก เหล่าแฟนคลับแล้วก็เรียกว่าคนที่ติดตาม IG ทั้งคู่ก็บอกว่าเศร้าไปตามๆกันแล้วก็มีหลายเพจใน Facebook อ่ะเขาก็เอาข่าวไปลงเห็นคนคอมเมนต์ที่เชียร์คู่นี้เยอะมากๆนะรอดูงานแต่งงานของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน
ฮะ
เขาน่าจะรู้ดีที่สุดว่าเหตุผลที่เขาเลิกกันคืออะไรดังนั้นเอ็มว่าอย่าไปตัดสินเลยว่าคนที่บอกเลิกผิดหรือคนที่
ส่วนใหญ่เราจะมีความคิดแบบนี้ว่าสุดท้ายแล้วคนที่บอกเลิกเนี่ยมักจะเป็นคนผิดใช่ไหมฮะแล้วก็เท่าที่ดูในกรณีนี้เนี่ยคือบางคนก็วิเคราะห์กันว่าเอ๊ะเขาขอแต่งงานกัน3เกือบ4ปีทำไมเขาถึงไม่แต่งเป็นเพราะโควิดหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่มีอนาคตที่แน่นอนหรือเปล่าใช่ไหมฮะเรื่องงามยามดีหรืออะไรแต่สุดท้ายนี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งสองคนนะเนาะ
อีกฝั่งนึงผิด ค่ะ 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 ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาคบกันก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้ไง
นะ ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะครับไปดูกันที่สาวคนนี้ฮะอินดี้อินดีจอห์นสันนั่นเองนะครับรอง1
ค่ะ
Miss Grand Thailand 2020 นะครับล่าสุดนี้มีประเด็นเนื่องจากว่าคุณเอมวิทยวัฒน์หรือว่าน้องเอมตามใจตุ๊ดนั่นเองนะครับเขามีการโพสต์แชทที่คุยกันระหว่างน้องอินดี้กับอีกคนหนึ่งที่เขา
เอ็มตามใจตุ๊ด
ว่ากันว่าเป็นเหมือนอดีตคนดูแลเขาว่าอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีการเชิญชวนบอกว่าอินดี้รับงานทานข้าวไหมนะครับซึ่งเราก็คงรู้กันดีว่างานกินข้าวในที่นี้มันไม่ได้ไปกินข้าวกันอย่างเดียวไง
ค่ะ เอาเหรอนี่เข้าใจผิดมาตลอดเลยนะ
กินอย่างอื่นด้วยนะครับ <laughs> แล้วที่สำคัญรับงานกินข้าวนี้เนี่ยค่าตอบแทน 20,000 น้องเอ็มคิดว่าไง
ก็อาจจะ
อาจจะกินข้าวแล้วไม่ได้อิ่มอย่างเดียวอาจจะมีอาการจุกด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยมีการปฏิเสธไปอีกฝั่งหนึ่งก็มีการพูดจาแบบว่าโอ้โหด่าหยาบคายมากคือเราไม่สามารถอ่านได้จริงๆนะฮะเธอก็ออกมาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีการเอาชื่อเธอไปแอบอ้างในการประกวดมิสแกรนด์ที่นครนายกในปี
พูดคุย ไม่ดีเลยแหละ ค่ะ
2017 ด้วยงานนี้อินดี้ชัดเจนนะฮะบอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวและเธอเองก็ไม่ได้เป็นเด็กสังกัดในโมเดลลิ่งของอีกฝ่ายด้วยแต่ก็คือเหมือนแบบกันมาเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพาไปประกวดรายการหนึ่งสมมุติว่าเป็น The Face ก็แล้วกันนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มักจะทวงบุญคุณตรงนี้ไงมีการหางานเดินแบบมาให้บ้างแล้วก็สุดท้ายนี้เธอบอกถ้าเธอทำอะไรให้ไม่พอใจเนี่ยเขาบอกอีกฝ่ายหนึ่งขู่จะแฉด้วยนะครับเรียกว่าตอนนี้มีการหอบหลักฐาน
ค่ะคุณดู ไปกันใหญ่นะ
นะฮะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะฮะเห็นบอกว่าดำเนินคดีจะเอาให้ถึงที่สุดด้วยนะครับฟังเสียงน้องอินดี้ซะหน่อย
เราเคยช่วยเหลืออะไรกันมาพี่ก็เคยช่วยเหลือหนูก็คือเป็นหนูนับว่าเป็นบุญคุณนะคะในตอนนั้น หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคหนูก็ยังสามารถติดต่อกลับมาได้โดยตลอดจนมาล่าสุดในข้อความที่ทักมาว่าเนี่ยไปช่วยงานหน่อย หนูก็เลยถามไปว่า งานอะไรคะหนูจะได้แจ้งทางกองคือแจ้งทางพี่แวน ค่ะเสร็จปั๊บพอพิมพ์มาแบบนั้นว่าเป็นกินข้าว20,000ต้องแจ้งไหมหนูก็เลยตอบไปว่า ก็หนูไม่รับก็พูดตรงคือหนูก็ไม่ได้หิวด้วยหนูก็เลยหนูไม่รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แบบจับซ้อนซ่อมหรอกเราก็รู้ว่าเนาะ
ก็คือไม่ได้แค่กินแต่ข้าว
20,000นะพี่ไม่ได้แม่ยังไม่เคยจ้างกินข้าวเลยอ่ะ20,000นะหนูก็เลยแบบ
อย่างนั้นเลยมั้ย
<coughs> หนูก็ไม่รู้มาถึงขั้นนั้นไหมแต่หนูเชื่อว่าทุกอย่างมันเอาง่ายๆแค่ว่าไม่ใช่ว่าหนูไปตำหนิคนที่เขารับงานกินข้าวหรืออะไรนะคะแต่แค่ตัวหนูไม่ได้หิวแล้วหนูก็ไม่ได้อยากจะรับ ซึ่งเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาว่าหนูรุนแรงขนาดนี้เดี๋ยวจะแฉนู่นนี่ซึ่งด้วยความที่หนูอ่ะก็บอกแม่แล้วก็คุยกับทุกคนในกองว่า เอาเลยเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรให้แฉเพราะเราไม่ได้ มีปัญหาอะไรกันมาก่อนเลยแล้วก็
ประมาณนี้นะฮะ
ไม่ได้หิวเนาะเขาย้ำนะ
ใช่นะครับก็สุดท้ายนี้ผมมองว่าโหเราก็รู้กันดีรู้อยู่แก่ใจว่าไอ้งานกินข้าวได้เงิน
ค่ะ
2-3 หมื่นเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ
แต่ก็อย่างที่น้องเขาบอกว่าใครที่รับก็ไม่ไปตัดสินเขาละกันนะคะอ่ะไปกันต่อดีกว่าพิษของโควิดเอ็มว่าหลายคนนักแสดงดาราผันตัวเป็นแม่ค้าบางคนก็
ฮะ
ขายของมือสองขายของเก่าตัวเอง
ครับ ก็ช่วงนี้อย่างที่บอกขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย <laughs> ขายสร้อยขายแหวนขายนาฬิกาขายรถขายบ้านกัน
ใช่ บางคนอย่างพี่บิ๊กสรุตก็มีข่าวขายรถเหมือนกับนักแสดงนักร้องท่านนี้เหมือนกันนะคะปกติแล้วเธอจะอารมณ์ดีคุณลาล่าขวัญนภา
ครับ
หรือว่าลาล่าอาสยามนั่นเองแต่ว่าครั้งนี้เห็นว่าเจอพิษโควิดเหมือนกันนะคะต้องตัดสินใจขายรถยนต์สุดรักหลังแบกไม่ไหวเนื่องจากไม่มีงานอ่านแบบเนี้ย
ก็คือไม่สามารถผ่อนต่อได้อย่างเงี้ยหรอ
เราตกใจนะเพราะว่า
จริงๆเธอเองเป็นคนหนึ่ง
เราน่าจะงานน้อยกว่าพี่เขามากนะใช่ไหม
ใช่
<laughs> โดยลาล่าค่ะได้โพสต์ภาพรถแล้วก็คลิปวิดีโอขณะที่กำลังนำรถคู่ใจนะคะไปส่งมอบให้กับเจ้าของใหม่ผ่านทาง IG ส่วนตัวนั่นแหละซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยพี่เขาก็น้ำเสียงค่อนข้างจะเศร้าเลยนะบอกว่าสวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายวันนี้วันที่8กุมภาพันธ์นะคะพูดแล้วอยากจะร้องไห้เป็นวันที่น้องไว้คือคันนี้นะจะไปเป็นของคนอื่นแล้วนะคะน้องไว้ก็อยู่กับเรามานานแล้วลาล่าก็ส่งมอบน้องไว้ให้กับคนอื่นแล้วนะคะซึ่งรถคันนี้รักมากสภาพข้างในดีมากลาล่ารักษาดีเบาะเบอะทุกอย่างคือดีมากวันนี้ก็เสียใจอยู่เนาะ
ก็เรียกว่าเป็นการสั่งเสียลารถตัวเองนั่นเองนะครับก็แต่สุดท้ายนี้ก็เหมือนจะมีคนมารับช่วงดูแลต่อแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เธอบอกว่าก็เนี่ยแหละขอให้เจ้าของใหม่เขารักน้องไว้เหมือนที่เธอรักก็แล้วกัน นะครับ จริงๆแล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่พี่เพิ่งดูสัมภาษณ์ก็คือพี่เป้ไฮร็อกด้วยนะครับคือช่วงนี้ศิลปินในยุคแบบรุ่นเก่าเงี้ยเขาก็ไม่มีงาน
ค่ะ คือเอ็มว่าจริงๆดารานะอาจจะไม่กระทบเยอะเพราะว่าดารายังคงถ่ายภาพถ่ายละครถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์กันได้แต่นักร้องนี่สิเราอยู่ได้เพราะนี่อีเวนต์งานคอนเสิร์ตดังนั้นพอหายไปจบเลย
คอนเสิร์ต ครับผมยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนก็แล้วกันนะฮะส่วนวันนี้หมดเวลาของ
ค่ะ
Pop News Daily แล้วนะครับอูเอมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ